มาค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าว ผัดผักฉ่อยจ้า เห็นบ่เนาะ เห็นบ่ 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 โอ้ย โทรศัพท์ก็ได้นะคะ บ่ค่อยเห็นเนาะ มันบ่มีแนวตั้งค่ะมื้อนี้นะคะ ผัดผักฉ่อย ได้ผักฉ่อยมาจากลีเดอร์ว่าซั่น ก็เลยสิมาผัด บ่เห็นแนวกินก็เห็นคนก็เอาละเนาะ ผัดผักฉ่อยใส่กับบักบวบ ว่าซั่น ใส่รสดีลงไปจ้า เฮ็ดแนวกินเที่ยงคือเก่าล่ะจ้า อาหารเที่ยงเหมือนเดิม แต่ว่าได้ทอดไก่ลงไปแล้วล่ะ หมู่เพิ่นเอาลงไปแล้ว อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจ้า บ่เห็นกับข้าวเห็นหน้าคนก็เอาเนาะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะ ช่วงนี้ใส่พริกบ่ได้ค่ะ แสบปาก เหลือหยังอีกวะเนี่ย จำบ่ได้ สวัสดีจ้าพี่น้อย สวัสดีค่ะ เอาจักหน่อยเนาะ ย้านหมู่ได้ลื่นเนาะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ลงไป อันซอสหอยนี่ใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลายคือกันเด้อค่ะ เพราะว่าอันซื้อมาขวดหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวเบิด ใส่กระดอกกระเดือ คือสิมักแท้ซอสหอย บ้านหลังนี้มีซีอิ๊วขาวขวดจังซี่เลยจ้ะ ขวดเบ้อเริ่มเลยจ้ะ นี่แบบนี้เลย ผักฉ่อย ผักฉ่อยพี่น้อย พี่ปุ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ แปมว่าแปมเปิดแล้วล่ะ พี่น้อย เฮ็ดหยังทั้งจ่ม จ่มไปซั่นล่ะพี่ปุ้ย บ่มีแนวเฮ็ดก็จ่มไปซั่นล่ะ บ่มีโคอีกแล้วบ่ มันคือบ่มีโค แปมคือเปิดอยู่ ซ่างหัวมันเถาะพี่ปุ้ย บ่เป็นหยังดอก แปมว่ามันเปิดอยู่เด้ มันคือบ่มี แสดงว่าเฮ็ดผิดนั่นล่ะ จ่มไปซั่นล่ะ ให้มันบ่เป็นหยัง ถ้ามันได้คลิปก็เอาไปเป็นคลิป มันเป็นคลิปแล้วก็เอาไปเป็นคลิปได้ บ่เป็นหยัง แปมว่ามันเปิดอยู่เด้ เดี๋ยว โอ้ย หอม ผัดผักฉ่อยเราหอมมาก หอมมากๆ เต๊ะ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  บ่มีติ บ่มีก็บ่เป็นหยัง เอ้ย บ่มีอีหลี เออ แต่แปลกเนาะ เปิดไปแล้วมันบ่ติด แสดงว่ามือถือมีปัญหา บ่นะ เครื่องนี้บ่เป็นตามี เดี๋ยวสิออกเข้ามาใหม่ บ่มีอีหลีพี่ปุ้ย บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง บ่ต้องออกดอก บ่เป็นหยัง เปลี่ยนตัวอื่นเข้าก็บ่มี แม่นพี่น้อยว่าซั่น แม่นบ่พี่น้อย บ่เป็นหยังจ้า ให้มันได้จัก 5-6 นาที แปมก็จะปิดละ ได้คลิปหนึ่งก็เอาพี่น้อย เม้ามอยกันต่อ โอ้ย หอมๆ เด้อล่ะ บ่ใส่พริกก็ได้ มันบ่มีขาตั้ง มันเลยเหลียวบ่เห็นจ้ะ นี่ เห็นปะ หอม หอมหอม ก็ถือว่าได้คลิปหนึ่งแล้วล่ะมื้อนี้พี่น้อย แซ่บๆ ชิมก่อนเด้อบัดนี้ ชิมก่อนนะ อร่อย ขาดพริกจ้ะ ขาดพริก เห็นบ่ 4 นาทีละ เห็นบ่ ซ้ำได้คลิปหนึ่งละ บ่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อนี่ เตรียมแต่แนวกินแล้วพี่ปุ้ย พี่น้อย เตรียมแต่แนวกิน ก็มื้อใดบ่มีลูกค้าหลาย เจ้าของก็โอเคอยู่ มื้อใดมีลูกค้าหลายก็เทิงเฮ็ดแนวกิน ก็เทิงอันนี้แหม ก็เทิงเฮ็ดแนวกิน ก็เทิงอันเฮ็ดงานแหม โอ้ย หัวละหมุนอยู่ หัวละฟูอยู่ นี่ ได้แนวกินแล้ว ก็เรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ อาหารเที่ยงเราก็เรียบร้อยแล้ว อันทอดไก่ ทอดอิหยังก็ชิคเก้นวิงลงไปแล้วล่ะ หมู่เพิ่นเอาลงไปแล้วล่ะ บัดนี้มันเหลือผักฉ่อย ก็เลยคิดว่า เออ จะทอดผักฉ่อย ผัดผักฉ่อยลงไปก่อน นั่นล่ะ ก็เลยได้แล้ว แม่นบ่ น้อยสิออกไปหาเดินเล่น แม่นพี่น้อย มื้อนี้อากาศแปมว่าบ่หนาวปานใดเด้พี่น้อย ไปหาย่างจักหน่อยแปมก็สิได้เข้าไป แปมก็สิได้เข้าไปนั่งในร้านนั่นล่ะ มื้อนี้ลูกค้าแปมบ่หลาย ก็โอเคอยู่ มีเวลาไปนั่งเบิ่งคลิปไปหาหมู่ได้อยู่ ก็สิแล่นออกมารับ บ่หนาวแม่นบ่พี่น้อย โอเค โอเค แปมบ่ทันได้ลงบ้านเลย มีเวลาอันรับลูกค้า คิดเงินลูกค้า โอเคอยู่ ลูกค้าบ่ค่อยยุ่งปานใดมื้อนี้ ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ นะ เห็นบ่ ผัดเรียบร้อยแล้ว นั่นละ ไปเตรียมตัว แปมก็จะพาเซาแล้ว พาจบไลฟ์แล้ว ลงไลฟ์ละ แปมก็จะเตรียมตัวลงไปเฮ็ดงาน ได้คลิปหนึ่งก็ดีใจแล้วล่ะ เพราะว่าบางเทื่อสิเฮ็ดแต่ละคลิปนี่ก็แบบต้องมาตั้งกล้องโน่นนี่นั่น โอ้ย เมื่อย จ่มก่อนเด้อบาดทีนี้ บาดทีนี้ก็พอได้จั่งซี้ก็เข้าท่าดีเด้ล่ะเนาะ ไลฟ์ไปพร้อม ได้คลิปไปพร้อม มันว่าโอเค เข้าท่าเลยแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร คราวหน้าเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่ จะตั้งใหม่ แปมตั้งแล้วมันบ่ขึ้น เดี๋ยวสิไปเรียนรู้ใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะพี่น้อย ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเนาะ เจอกันใหม่ค่ะ